สบายดี สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ไฟไหม้อีกแล้วอยู่นี่ อยู่หมู่บ้านเซมอนรีเยเนาะ อยู่หมู่บ้านแม่อ้ายปั้นโชค อยู่นี่ไฟไหม้ 3 ปีซ้อนหมู่เจ้าเอ้ย แต่นี่หั้นกำลังเริ่มต้น แต่ไฟไหม้ 3 ปีซ้อนพี่น้องเอ้ย ไฟไหม้ใหญ่ที่สุดคือปีที่แล้ว รถดับเพลิงกำลังมา แล้วกะที่ซุมเจ้าเหลียวเห็นหมู่นี้นี่ไฟไหม้หมด นี่เป็นป่าที่ไฟไหม้ตั้งแต่ปีที่แล้ว 3 ปีซ้อน ตกใจหมู่เจ้าคันเห็นแบบนี้ละย้าน อยู่นี่ไฟไหม้คู่ปีคู่ปีพี่น้องเอ้ย 3 ปีซ้อนตั้งแต่แม่ปั้นโชคมาอยู่นี่เนาะ เมื่อปีที่แล้วนี่ไหม้อย่างใหญ่อย่างหลวงหมู่เจ้า ไหม้จนนี่เฮือนหลังนี่จนมาฮอดหน้าบ้าน นี่คือป่าที่เห็น นี่คือป่าที่ไฟไหม้เมื่อปีที่แล้ว ไหม้หมด ไหม้หมดเกือบ ค่อนข้างอันตรายอยู่ปีที่แล้ว ปีนี้หวังว่าคือสิบ่เป็นแบบปีที่แล้วเนาะ พอดีรถดับเพลิงกำลังมา อีกอย่างกะดีแน่ตรงที่ว่ามันบ่มีลมมื้อนี้ ปกติลมแฮงๆ